เฮ้ย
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 ตักจริงด้วยว่ะมา ตัก โหนี่ใช่ไหมทำลูกเขาใช่ไหม
เฮ้ย
ทำลูกเขาใช่ไหม
มีกะ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ทุกๆคนเลยครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะ ตักนะครับ ก็วันนี้เราทั้ง3คนก็ได้กลับมายังบึกบ้านผีปอบอีกครั้งนะทุกคน ก็วันนี้นะน้องมอสเนี่ย ชวนผมมาค่อนข้างจะดึกเลยนะก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 ทุ่มแล้วนะน่าจะ5 ทุ่มกว่าแหละ
ใช่ กำลัง
ก็เหมือนน้องมอสเนี่ยมีความรู้สึกว่ามีลางสังหรณ์ที่ไม่ค่อยดีนะ
ดึกแล้ว
เหมือนว่าน้องมอสอ่ะ เป็นห่วงพ่อเขาเนื่องจากว่าคลิปก่อนนู้นอ่ะไม่รู้ทุกคนได้ดูหรือเปล่านะจินดาเนี่ยเคยไปหา พ่อน้องมอสแล้วน้องมอสเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่ขาเนื่องจากว่าเคยมา เนื่องจากว่ามาสู้กับเจ๊ปอบนะพ่อน้องมอสเลยถามถึงแผลน้องมอส แล้วเหมือนว่าพ่อน้องมอสเนี่ยคือจะโกรธแค้นผีปอบตัวนี้มาก ใช่ก็ น้องมอสนะเหมือนแบบ ไม่รู้ว่าอาจจะสื่อแบบอาจจะรู้สึกได้นะว่าพ่อน้องมอสเนี่ยอาจจะตกอยู่ในอันตรายหรือเปล่านะก็คือเหมือนกลัวว่าพ่อน้องมอสเนี่ยอาจจะกลับมาแก้แค้นยายปอบ ก็เลยชวนผมทั้งสองคนเนี่ย มาอย่างบ้านยายปอบนะ เหมือนเป็นห่วงน้องเหมือนห่วงว่าพ่อน้องเนี่ยจะโดนทำร้ายเนี่ยพอยายปอบตัวเนี้ย คือมันจะค่อนข้างจะดุร้ายมาก
ใช่ใช่
ไม่เหมือนยายปอบที่เราเคยเห็นทุกคนอาจจะเคยเห็นแหละยายปอบที่ผมขาวๆทุกคนผมขาวๆ ตอนนั้นเขาอ่ะเป็นคนที่ใจดีมากนะคือจะไม่ค่อยทำร้ายเรา แต่ตัวเนี้ยคือคุยด้วยไม่ได้เลยคือแบบอยู่ๆเขาเนี่ยจะมาทำร้ายเราอย่างเดียวเลย
ใช่ของ
ก็คือผีปอบตัวเนี้ยดุร้ายมากก็คือน้องมอสเองอ่ะ เลยเป็นห่วงพ่อเขานะว่ากลัวพ่อเขาเนี่ยจะทำร้าย กลัวพ่อเขาเนี่ยจะรับมือไม่ได้นะวันนี้เราก็เลยกลับมายังมาพี่ปอบเพื่อที่ว่าจะมาตามหา
พ่อน้องมอสนะครับ
พ่อน้องมอสนะ แต่ว่าเรามันก็เป็นแบบเหมือนว่าน้องกับมอสก็คือเหมือนลางสังหรณ์เฉย
ใช่ใช่
พ่อน้องมอสอาจจะไม่ได้มาที่จริงก็ได้เราก็
ใช่ค่ะ
พาน้องมอสมาเพื่อให้น้องมอสเนี่ย
ให้น้องมอสน่ะได้สบายใจด้วยนะ
ให้สบายใจด้วย
ใช่
ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่า ก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้ผมก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้เราทั้ง3คนด้วยนะครับโอเคเข้าถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่า ครับทุกคนตอนนี้ก็ ฝนเริ่มจะลงไปแล้วนะ ฝน
มาร้องเลย
ฟ้าร้องใช่ มันฝนจะตกปล่อยๆแล้วนะ
โห รู้สึกไปนะ
เจอวะไม่ได้มาเจอ
ไม่รู้จะเจอป่ะนะ ลองฟังหันน้องมาเป็นอย่างนั้นนะ ไป ดูต้องกูว่าเขาจะ ไปสั่นแต่แรกเขานะ
ไปก่อน มอสเขาไหว้ปะมอสเขาไหว้ผีตาผีเจ้าผีบ้านผีเรือนนะเขาไหว้นะ ก็ โอ้ฝนจะตกว่ะ นี่นะครับ ก็เรามาทุกรอบเราก็ไหว้ทุกรอบนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่า โห ฟ้าร้องนะคนฟ้าแลบเลยว่ะ
น่ากลัวครับ น่ากลัวมากฟ้าแลบโอ้โหน่ากลัว
ดูน้องมอสระวังระวังน้องมอสหายนะ
ให้น้องมอสเนี่ยใส่ฟ้าด้วยนะครับ ฮะใส่ฟ้าชอบวะ ไป เจอละไม้ไม่เจออะไรแล้วครับ
เฮ้ยรีบกี่ รีบกี่ นี่เจอเสียงได้ยินเสียงอะไรไม่รู้
ไม่เป็นไรไม่เจออะไรเลยครับ
เรียกฟังกูอีกอะ
เดี๋ยวต้องฟัง เดี๋ยวที่
ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะ แต่ว่าน้องมอสแค่สันนิษฐานไว้เฉยนะ
ไม่รู้จะเจอ
เราอาจจะไม่เจอก็ได้นะทุกคน
แต่น้องมันก็ทำของนะตัวข้าวเป็นอะไรนะ เรียกเราเขาตามดึกเนี้ยครับถึงจะตกวะ
โอ้น้ำเต็มเลยวะ
น้องคน
น้ำมาถึงนี่นะ เออไม่รีบฟังคู่หามั้ย ฟังคู่ป่ะแค่เกลือ ฮะ
เปิดเอาเขาอยู่ในเธอ
เอาให้เยอะขวด
เขาอยู่ในเธอ เรียกว่าที่เราขึ้นมาแล้ว
มัน อยู่ที่เกลือ เขา จะเจอวะนะเข้าไปในป่าปะ ฮะ
แล้วน้องมันเนี่ยสามารถไปที่ไหน
นี่อะไรวะเนี่ย อุ้ยผมมาตั้งนานเพิ่งเห็นเลยอะไรวะเนี่ยอุ้ย โผล่แล้วทุกคน
เจอเนอะ
เฮ้ย อะ วาง เดี๋ยว
โอเคเออ
ฟ้าร้องมากเลย แล้วยายปอบไปไหนวะเราไม่เจอยายปอบเลยเนี่ย
แต่อืม แต่ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับ
เฮ้ยแต่จริงๆผมไม่ค่อยอยากเข้ามาตรงนี้เท่าไหร่เพราะ
น่ากลัว
วันก่อนไอ้ตอนนู้นเคยมารอบหนึ่งเจอแบบ เหมือนยายปอบเนี่ยกินไส้สักอย่างเนี่ย
อะไรอย่าง
เลือดอะไรเต็มเลยนะตรงนั้นนะ แล้วตรงเนี้ยเหมือนว่าเบิร์ดเคยมาถ่ายตรงเนี้ยเหมือนว่าตรงเนี้ย
มีความรู้สึกไม่ดี
ใช่ตรงเนี้ยเหมือนว่าเคย
เป็นเวง
เผาร่างกระสือเลยนะ โอ้ยเรากลับไปคุยบนบ้านกันปะ
คือมีบนบ้านก็รู้สึกวังเวงนะ
ใช่
ที่ดี แขนยังเสีย
อึ๊บฝน หน้าจอเปียกแล้วฝน
ดูปะฮะ ดูนะ
อะไร
จิ้งรีดเหรอ
โอ้โหน้องมอนี่จะจิ้งหรีดไม่ได้เลยนะ
ตาดีจริง
คือเสียงแบบจะจิ้งหรีดคือแบบ หูนี่พึ่งมาเลยอะ ตัวมอเอ้ย
อะไร โอ้ยตัวนี้ก็กัดเจ็บนะอันนี้เหม็นเปี้ยตัวเนี้ย
ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
นะ
เฮ้ยพวกนู่นไหนพ่อน้องมอสมัน
เฮ้ย พ่อ
พ่อมาเถอะ
เฮ้ยนี่กู พ่อน้องเอ้ยทุกคนน้องมอสคิดถูกจริงนะ
เออจริงด้วยทัก
พ่อน้องมอสมาจริงๆเลยนะ
พวกรีบาบาเลย เร็วมันนี่ก็เพราะว่า ดึกๆนี่ของเขาตัวพ่อนะ
กูนะเพอ ลองเรียกพ่อดิ
เขาไฟมือ คุยนะเพื่อ
น่ากลัว ไม่เอาไป
แล้วกันถ่ายสิ
ไม่เอาไปนะ
มา
ถอยแล้วใครนะ
มา
วันนี้บอสระวัง
มานี่ มันจะกินนี่บนนี่
อันตรายนะมอส
เฮ้ยเสียงเหรอ
อันตรายเสียงอะไรวะ
มาเดือด เดือเดือ
เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนกูนะเพื่อนเฮ้ยเป็นไรวะเนี่ย โจ ฝนก็ตก ผมขอเข้าไปหลบฝนได้ไหม โจ โจ
จะมาทำไม
โจ ก็คือมันเจอแล้วมันเจอมืออะไรอยู่
มาด่าหัว มาเรียกมาเรียก ไปไปไป
มันผมไม่อยากนี่นะ
มีอะไรด้วยนะ แม่ คือที่ว่ามันไม่ได้เนื้อตัววะเขาหมด
เฮ้ย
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 ตักจริงด้วยว่ะมา ตัก โหนี่ใช่ไหมทำลูกเขาใช่ไหม
เฮ้ย
ทำลูกเขาใช่ไหม
มีกะ
เฮ้ย
พวกมันต้องวิ่งไปนะ
ลองที่เพื่อนลองที่เพื่อนลองที่เพื่อน
เราที่พอ
ที่บ่
เราที่พออ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย มอส
น้องไปช่วย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ตักนี่
มีไหน
ไม่ได้ยิงเรื่องกระเป๋าเร็วเร็ว
เดี๋ยวนะ มอส ไม่ทันละอยู่ในเพื่อนอยู่ในเพื่อน
เอาไปเลย
ตักเอาเบี้ยคมตัดตามนะ เอา คนในห้องเสียยังไม่ได้เหรอพวก ยังไม่ได้ไม่ได้
คลิปอย่างนี้ นี่เหรอ
เออใช่ใช่เพื่อนคนนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวไปถ่ายเยอะจริงนะ
น้องที่เอามาเยอะที่ละ
พวกเอาพี่
เราไม่นะ เผื่อนี่นะ
ไม่พวกเอามันคือมันได้
ไม่ไหนแล้ววะ
เอามันคือ
เฮ้ย
น้องมอจะไปแก้แค้นนะตั๊กเขาทำพ่อนะ
ไปไหนครับไปไหน น้องไปไหน
เรือเยอะเอามา เออมันแหละเป็นเหมือน
เออ
น้องมอว่าจะไปแก้แค้นให้
เฮ้ยลุงเขาอะ
เรือเยอะมันนั่นแหละเยอะเอามาหน่อย ว่า ไม่ต้องไปแล้วตะไลนี่เร็วรู้เลย ว่ากลับมา ไม่ได้
ไปได้ได้
ไม่ต้องอย่าไปเสี่ยงเร็ว ที่ไทยที่ไทย ไปดูพ่อเร็วเดี๋ยวอยู่เพิ่มเดี๋ยวอยู่เพิ่ม ว่า
เอ้ย
มันอะไรเชีย
什么大呀？什么什么大呀呢？
ไหนได้ทางแหละได้ทางนี้เลย
嗯
นะ
嗯，
อุ้ยเหรอ
哦哦哦哦哦哦
นี่เลย เขาเป็นอะไรวะ
ผู้บุญร้องเลย
เขาเจ็บมากเลยนะ
อันนั้นใช่ป่ะ อ๋อคือมาได้ใช่ป่ะ
มันเอาเข้ามาได้ดิ
คนนี้ก็ ฮะเร็ว
เฮ้ยเขาไปไหนอะ
เขาจะไปค่าย
เฮ้ยตามไป
กืนมือพอเลยไม่ต้องไปแล้วพวกเออเนี่ยดึงพอเร็ว
ขวา ไปหาพ่อเร็ว เฮ้ยกลับมา
เร็ว
ไปได้กลับมา
你的脚要也没谈了。
มันลุงอะไรจะ
ลงเหลือ
มันลุงอะไรจะกลับไปนี่อีกรอบนึงนะ
หลายพ่อ
จะไปทำไรจะไปหายายอีกรอบนึงนะ
มาเมื่อเช้าดูสิมาอามาเลย
แต่ใครเพื่อนใครใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะ เฮ้ยเขาชี้หน้าอีกแล้ววะเฮ้ยชี้หน้าเขาเป็นอะไรวะ
ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร มาเร็ว
เฮ้ย
เฮ้ยเอาควายควายควาย โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอ้ย
ไป เดี๋ยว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 
แล้ว
เดี๋ยวไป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  ฮะเป็นไงวะ
เฮ้ย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ ตั้งสติไม่ทันเลยวะ
พูดว่าไงดี
ลุงเข้าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
น้องมอสสันที่ท่านี่เป็นจริงด้วยตั๊ก
เออเนี่ยอยู่น้องมอสบอกว่าพ่อเนี่ย มันจะมาแก้แค้นยายนะ
ใช่
เราก็เจอยายเราก็เจอพ่ออย่างนี้แล้ว
แล้วน้องมอสคิดว่าพ่อเนี่ยน่าจะสู้ใหญ่ไม่ได้เขาก็เลยมาพาพวกเรามาเนี่ยมาช่วยนะ
ใช่
โอ้ฝนก็ตกไปแล้ว
ว่าไงวะเนี่ย
จะไปหาเขาเลยตั๊ก เขาไล่เราขนาดนี้แล้วเขาคุมสติไม่อยู่แน่ๆ ไป กลับบ้านกัน
โอ้ไปไป
ไปกลับบ้านกัน
เบอร์ไปแล้ว
ทุกคนก็ไปขอกลับบ้านกันนะคะทุกคน
ไปแล้ว ไปแล้ว นะ ว่าอย่าเพิ่งกลับดีกว่ากลับไปเหรอ อย่าเพิ่ง
ฝนเริ่มตกนะ
ไปดูเขาอีกรอบนึงบ้าง
จะไปดูพ่อใช่ไหม
ว่าผมคาใจมากนะผมอยากไปดูลุงอีกรอบหนึ่งนะ ว่าลุงคนเนี้ยเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้มันจะโดนยายปอบทำร้ายไหมนะ มันจะบาดเจ็บหนักกันนะ เพราะว่าน่าจะบาดเจ็บอะ อะไร
จะกลับรองเท้าลืมรองเท้า
รองเท้าด้วยเหรอเออไป
วิ่งไปอยู่นู้นไปเอารองเท้าด้วยไป
รองเท้าด้วยไป คือว่า คาใจได้ไง
ก็มีเนี่ยที่ตรงกลาง
มอจะไปมอไว้นะ
เราจะให้มอนที่ตรงกลางเนี่ย ว่าไหนตรงนี้นี่เอาเร็วเร็ว ไปที่ลังที่ตักที่ตรงกลาง
เฮ้ยไปไหนแล้ววะ
เขาไปไหนกันไม่รู้แต่
รู้เข้าไปแล้ววะ
ลุกเข้าไปแล้วเหรอ
ไม่เห็นเลยวะ ระวังระวังเจอรองเท้าก่อน อุ้ย
เป็นไร
ต่อไม้โหบ้า เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวยังอยู่นะ
ทุกคน ลุงเขายังอยู่นะครับ
มันจะแก้แค้นไม่ได้นะ เราต้องขอความช่วย
มันเขายังไม่ยอมนะ ที่ดาเมื่อกี้เจอรองเท้าที่ไหนไม่รู้
เราต้อง
นี่รองเท้านี่ เท้านี่ ลุงเขายังอยู่นะทุกคน คนลุงเขาจะรอย้ายเขาให้ได้อะ เมื่อกี้เหมือนโดนยายปอบทำร้าย
ไปไง ไปกันเสียไป
กลับบ้านครับลุงกลับบ้านไปแล้ว
ไปน้องมอยกลับบ้าน ว่ามานี่
มาเจอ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 ยาย
คุมสติไม่ดีจริงเลย
เดี๋ยวลงมาเฮ้ยเฮ้ย คน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป
ไป ต้องกลับแล้วเฮ้ย นะ ว่าไงวะ
ตอนนี้ต้องกลับแล้วตั๊ก
เราต้องกลับจริงๆวะ
คือเราห้ามเขานะไม่ให้เขาได้รับบาดเจ็บนะ
เรา คือเรา กลัวเขาเองตอนแรกคือกลัวเขายังรอยายปอบก็คือก็ไปถึงอะ
เราทำดี
ยายเขายังรอยายปอบจริงๆเลย เมื่อแค้นยายปอบหนักเลยแต่
อ๋อ
เรากลัวเขาโดนทำร้ายว่ะ
นี่ก็รู้สึกผิดนะที่ไปบอกความจริงเขาอย่างนั้นอะ แต่ตอนนั้นคิดอะไรไม่ทัน
เสียงอะไรวะ
ฝนจะเริ่มตกนะ แต่น้องมอสไม่สบายด้วยเมลี่
กลัวโดนทำร้ายใช่ไหมเลยแต่ว่า ตอนเนี้ยเราเข้าไปใกล้เขาไม่ได้เลยนะเหมือนตอนเนี้ยเขาเนี่ยคุมสติตัวเองไม่ได้เลย
เรายังไม่ไป
คือเราเข้าไปเราก็จะโดนทำร้ายอย่างเดียวอะ
เดี๋ยว
เลยว่าเรากลับดีกว่า
เด็กคนนี้ก็จะขอตัวกลับบ้านนะเพราะฝนจะเริ่มตกมาปล่อยๆแล้วส่วนน้องมอสจะไม่สบายด้วยนะครับ
ใช่ โอเคครับ
ก็
เดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนครับผม
ขอตัวกลับบ้านนะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม